ท่านวันนี้จัดเมนูอะไรครับ
นะ ฮะ
วันนี้จัดเมนูอะไรครับท่าน
อ๋อเป็นผักบุ้งไฟแดงครับผม
โอ้ให้ท่าน
โอ้ของแท้เมื่อคืนผมกินสุดยอดครับอร่อยขั้นเทพอ่ะ
ว่า
<laughs> นี่มาอีกรอบหนึ่ง
วันนี้อีกรอบหนึ่งครับผมไปเก็บมาจากนาเลยนะ
ครับผม ครับ
เห็นเมื่อคืนท่านแบบสุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยเลยครับ
กินข้าวได้ 3 จานเลย
ว่า
<laughs>
หันไหมมึงต้องหันนะ
ไม่ไม่สูตรนี้ของแกว่าสูตรนี้ท่านว่าแกว่าสูตรนี้
โอเค โอเค ท่านธวัชจัดการเลย
ครับผม
ผมตั้ง กระทะให้เลย
ครับผมได้เลยครับผม
อันนี้ท่านพริกกระเทียมเหรอครับขอสูตรหน่อย
พริกกระเทียมครับผมพริกกระเทียม
อ๋อแค่2 อย่างเนาะ
ครับผมแค่สองอย่าง
ได้แล้วครับผมมีสูตรแล้ว
สองอย่างสองอย่าง
เดี๋ยวดูสูตรท่านศิวะของเราแล้วกันศิวะสีแก้วเรา
มันจะมี อะไรเนี่ย
นี่มันมาเสร็จเลยเนาะลาดเลย เจ็บขา
<laughs> นี่อันนี้
นี่จะลงน้ำเลย
ให้ท่าน
น้ำตาล
น้ำตาลกระปุก
ปรุงไหนเมื่อวานปรุงอะไร
เมื่อวานบอก
นี่
ท่านอ๋อนั่นแหละท่าน ยอดครับวันนี้โอ้ ภูมิกับเข้าครัวครับ
ผมตั้งเตาให้เลย ท่าน
ตอนนี้ตั้งเตาบ่
ครับ
รู้ตั้งกระทะให้เลยท่าน
อ๋อตั้งกระทะ
ช่วยตั้งกระทะนี่แหละ
ครับ
โอ้น้อยไปนะ
ครับมาเบิ่งกันครับผมโอ้นี่ครับผมมีสูตร
สูตรแค่นี้นะครับไม่เยอะไม่เยอะมากไม่เยอะมาก
ครับ ถ้าคนบางคนเขาก็ตำเครื่องเจียวก่อนใช่ไหม
ครับผม
บอกใส่สิว่ายังไง
ไอ้ภาษีมันสำเร็จรูปใช่ไหม
อืม
อ๋อไม่เป็นไรท่าน เรา
อืม
ไม่เน้นครับนั่น
ไม่เน้นเนาะ
ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยครับ
อ๋อแล้วครับ <laughs> เอามีน้ำตาลนะผม
ครับน้ำตาลครับ
น้ำตาลก็ไม่ต้องเยอะมากเท่าไหร่ครับไม่ต้องเยอะมาก
อันนี้ ลาปากอีกวันหนึ่งครับ
จริงมันต้องมี
รู้สึกว่าจะ3 ครั้งแล้วนะท่านนี่
เหรอครับ
ครั้งที่3นะที่ทำให้กินเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เลยสามแล้วเป็นน้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยครับผม
นี่ต้องมีอะไรนะมีเต้าเจี้ยวอะครับแต่มัน
ถ้ามีเต้าเจี้ยวมันจะอร่อยเนาะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรครับ ตามบ้านๆเราครับ
บ้านๆมีเท่าไหร่เอาแค่นั้น
ครับผมแล้วก็เติมน้ำนิดนึงครับ
ครับผม
โอเคประมาณนั้นแหละฮะสูตรเราไม่มีอะไรเยอะ
อ่ะเบาเฮงร้อนยัง
ลองเอาน้ำไหมท่าน
เอาน้ำครับ
โอเคเลยครับ
น้ำครับพอท่วมๆหน่อยนะครับเพราะว่าผักบุ้งนี้มันจะเนาะ
ผักบุ้งนี้รู้สึกว่าจะกรอบดีนะท่านเนาะ
จะ ใช่ใช่มันกรอบกรอบด้วย จริงๆอันนี้มัน เป็นทรงอย่างเงี้ยมันดูยาก
เมื่อคืนรู้สึกว่านอนคิดถึงแต่ไอ้ผักบุ้งอะไรก็เลยไปเก็บมาเมื่อเช้า
<laughs>
กรอบดีท่าน เอาร้อนแล้วท่าน
รอแล้วท่าน
จัด
จัดเลย
จริงนะครับ
น้ำมัน น้อยไหมน้อยไปไหม พอดีแล้วท่านเนาะน้ำมันหอยก็เยอะแล้วเนาะ
ดีเลยครับผม
โอเค เอาใส่เลยท่าน
ข้าวกินเลยหาอยู่นี่นะ หากิโลเขา
เอาเลยนะครับ
เอาเลยครับ เฮ้ยเอาท่าน เอา
ครับผม
เอาเองหาเลยครับจัดเลย เดี๋ยวผู้ว่ามาเอาสิไปตอนรับผู้ว่าวันนี้ท่านว่าจะไปเปิดหนังดู
<laughs> เดี๋ยวก็ไฟให้นะครับ
ครับผมก็ไฟโอ้ อันนี้ต้องเอานานไหมท่าน
ก็พอให้มันแบบเขาเรียกอะไรเนี่ย
อ๋อรู้สึกว่าแบบ
พอสลบสลบ
สลบสักหน่อยพอใบเหี่ยวๆสักหน่อย
ครับผม ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับโอ้เมนูเด็ดครับผมพี่น้อง
ก็เขาเหยียบเลยไหม
รอบสามแล้วครับผม
นุ่มมานอก
ใช่ครับ
ก็เขาเหยียบไปยังเขากินทุกคน
นั่นแหละกินหมดเลยครับเอาเลยเอาจัดมาเลย นี่แหละ
กินปลา
ยอดครับท่าน
โยก
ยัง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 ไม่สุกยังไม่สุก
เอ ระหว่างรอครับผมรอ ผัดผักบุ้งไฟแดงดูบางเพลงก่อนครับ
ดูบางเพลงก่อนได้
โอเคครับ โอ้ครับเขาร้ายครับพี่น้อง
หนึ่งปลา
เตรียมกินข้าวเช้าด้วยกันนะครับ มามื้อนี้เป็น พรุ่งนี้รู้สึกท่านจะเข้าไปงานแต่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ถึงเย็นนะผม
ครับถึงเย็น ก็มาวันไหนอีกผมจะไปรับ
จริงครับ
ครับครับ
มันเป็นกันแต่กี่โมง
งานแต่งมันลื่นแต่ผมต้อง
ไปตอนเย็น
ไปตอนเย็นไปนอนพัก
อ๋อ
ครับ
ไปพรุ่งนี้ตอน
วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ
ไปพรุ่งนี้ตอนเย็น
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
อ๋อครับครับครับ เอาไว้จัดเลยครับจัดเลย มีพริกโดดป่ะลูกโดดป่ะนี่ได้ลูกโดด โอ้ยว่าแม่นลูกโดดลูกบกพริกนี่ เป็นไงบ้างท่านรู้สึกว่าหอมตำจมูกผมแล้วนะเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหครับนี่ครับพี่น้อง
เนี่ยครับมันจะมีสีสันประมาณนี้ครับ
มีสีสันครับผมผักบุ้งหน้าครับผมดีกว่าผักบุ้งผักบุ้งจีนที่ปลูกอยู่ในข้างหน้าอยู่ครับ
อ่า
มันจะกรุบกรอบครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
กรุบกรอบแล้วอยู่หน้าร้านครับผมมาพันไหนมาลกเอาโหลด
อืม อืม
หกหน้าอยู่นั่น
<laughs>
แต่ก็ดีแล้วท่านเนาะมีผักบุ้งเราก็ได้เก็บได้อะไร
ใช่ใช่ใช่ครับใช่เป็นเมนูชอบด้วยครับ
เมนูที่ชอบ
ครับ
เขาเรียกเมนูอะไรท่าน
มาครับเลย
ผัดผักบุ้งไฟแดงครับผม
โอ้สุดยอดครับท่าน
เป็นเวอร์ชั่นของผมเนี่ยคือเคยผัดตั้งแต่เป็นทหาร
เวอร์ชันของท่านศิวะครับ อ๋อเราเลยชอบเลยใช่ไหมครับ
ให้ ไปอยู่บ้านผู้พันแล้วแฟนผู้พันก็ชอบทานนะผมก็เลยต้องผัดให้แกชิมก็อย่างเงี้ยผัดทุกวัน
ทุกวันจะกินทุกวันนะ
กินทุกวันแล้วก็จะให้คะแนนว่าแต่ละวันมันจะอร่อยขนาดไหนอะไรเงี้ย
เฮีย กับสัตว์ก็เหมือนเดิม
ก็เลยไม่ ก็เหมือนเดิมครับบางทีก็นิดๆหน่อยๆบางทีก็มีหวานมีอะไรบ้างวันนี้จะเบาๆนะครับเพราะว่า
ก็
มันจะเขาเรียกอะไรอะช่วงเช้าเนาะ
ครับผมหาดูได้ยากนะครับผมท่านศิวะเราเข้าครัวครับวันนี้
<laughs> เข้าครัวครับ
ฝีมือแกครับวันนี้ผมติดใจเลย
เออ เหรอ
นี่รอบที่สามเนี่ยผม
รอบที่สามใช่ไหมครับ
ครับ เมื่อคืนก็โอเคหน่อยหมดข้าวไป3 จาน
โอ้เมื่อคืนนี้เต็มกระทะมากเลยครับ
โอ้ยหมดข้าวไป3 ถ้วยโอ้ยสา
สามรอบ
มรอบแต่จานยังเหลือจานเดียวครับ
<laughs> ครับผม ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละ
ใกล้แล้วท่าน
ยังไม่เจอวันนี้พอไหม
ฮะ ชิมมั้ย
โอเคท่าน
อ่ะ
โอเคครับท่านลองชิมดูไม่เค็มไม่เค็มพอดีเลย
มันจะไม่เค็มเนาะ นะ ผมว่ากลัวเค็มไหม
ไงท่าน
โอเคเลยครับ
โอ้ย
พอดี
ยอดครับแซ่บพอดีเลย
งั้นไปเลยนะครับ
โอเคครับท่านจัดเลย
โอเคครับผม จะเป็นสูตรที่
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เป็นท่านของเบาเฮงซิมครับ
ครับผม
เนี่ย
ไม่เป็นไรกินเลยไม่ต้องชิมหรอก
มาเอากินเลยบ่กินอยู่นี่มั้งไปเลยไกลแท้อยู่สุรินทร์
โน
มันไกลตัว
มันไกลตัวนวลอุ๊บ จะได้ตักสองรอบนะครับเพราะว่า
มันเยอะ
มันเยอะมาก ตอนแรกมองเล็กๆนะฮะน้อยๆมากแต่ที่ไหนได้
เดินเนาะท่านเนาะสองรอบ
เยอะมากเลย
สุดยอดยอด
โอ้เอาจริงๆใส่ถ้วยนี้มัน
ไปหมดเลยท่านหมดเลย เพราะมันเป็นเมนูเด็ดแล้ว
เมนูเด็ดใช่ไหมครับ
ผักบุ้งไฟแดงครับผม เองบอกเก็บความสดยังเขียวอยู่ครับผมนี่แหละครับผมเอาแค่พ่อสลบ
เดี๋ยวพอวางก่อนร้อน
คือท่านศิวะละวาแล้วครับผม
ครับผมเราจะสลบ
เนี่ย วันนี้ต้องขอบคุณเมนูผักบุ้งไฟแดงของท่านศิวะนะครับน่าจะอร่อยมากเลย
อ่าฮะ เป็นมือซ้ายผัดไง
มือซ้ายผัดยิ่งอร่อยครับ
<laughs> มันไม่เกี่ยวกันเลย ครับผมเสร็จแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับเอ้ย
ครับผมเนี่ยครับ
นะครับมา
จัดเบาเฮงชิม
เมนูนี้ครับผม
ไม่ต้องชิมกินเลยิ
เบาเฮงช
ไม่ต้องชิมครับกินเลยครับ
มเอ้ยชิมเลยครับเป็นไงครับเบาเฮง
มาพี่น้องกินข้าวครับพี่น้อง
ครับกินชิมมันก่อนครับผม
แซ่บครับผม
เอาตักตอนไปที่ละเบาเฮงตักตอน
มีตอนหนึ่งปะ
ยังไงเชิงผักบุ้ง โอ้ท่านสุดยอดเลยนี่แหละชอบไปเป็นชิ้นยาวๆเลยเนาะ
เนี่ยผมชอบไอ้คลิปอย่างเงี้ยนะครับที่ทำอะไรแหละ
นี่
มัน
มันจะร้อนรุนแรง
เด้อครับพี่น้องมากินเขาด้วยกันครับ แซ่บๆครับพี่น้องเป็นไงบ้างเฮง ท่านนี่ ลูกโดดก็มีเด้อพริกสดๆจบปะใบยังเอามาใส่เนี่ยใส่ไว้น้ำนะ
อืม
กรุบกรอบนะท่านเนาะ
กรอบมากครับวันนี้
กรอบมากเลยนะ
อร่อยมากวันนี้อร่อยมาก
สดๆนะ อีกแล้ว 2-3 จานเลยแล้ว
<laughs> ครับผมต้องใช้ นิ้วโป้งในการคีบด้วยนะครับเพราะว่ามันจะได้พอดีพอดีเนี่ย
นึกว่า
ส่วนนี้เลยเลย
<laughs> จะใช้วิจารณญาณในการชิม
<laughs> เราไม่มีตะเกียบเลยตัวนี้เอา
แล้วก็ อันนี้ก็มีส่วนเนาะท่านเนาะใช้วิจารณญาณในการชิมต้องใช้นิ้วโป้
ใช่ครับ นิ้วโป้ด้วยครับผมเนี่ยไม่สุด
เนาะ
จริงๆนะ
คนอื่นจะใช้ตะเกียบอะไม่มีเราไม่มี
สุดยอด
โป่งเนี่ย
ไหน
ล้างสะอาดแล้วมือ
ครับโอ้ยแสบครับ แต่ว่าเมนูนี่ผู้ใดมาเยี่ยมนี่สิเฮ็ดเมนูไหนกินครับผมหลายโพดผักบุ้ง
กินข้าว
เดี๋ยวสิพาเก็บมือละกะตาพัดเลย
เดี๋ยวก็ตา
เบาแห้งติดใจครับ อันนี้อร่อยครับ
วันจะหยอดน้ำปลานิดนึง วันนี้ก็เลยแบบเบาๆช่วงเช้าเลยไม่ต้องหยอดอะไรครับเอาแค่นี้พอ
อร่อยเนาะ พอดี ครับผมมีกับข้าวหลายอย่างครับ ปลากระเทียมไข่ปลากระเทียมไข่ จัดเลย
ปลาขยังไข่
อืม
ไข่ปลาขยง
ไข่มันเนี่ย เหนียวหนึ่งอร่อย
นี่ไงปลากระแยงไข่
อืม
ไข่ดีมันต้องไข่
กำลังไข่ดีมัน หาใจมองกัน
อืม
ถ้าฝนตกอ่ะ
เอาฝนตกมานอนสักพัก
มองให้ยังเลยผักเนาะ
จังนะ เหลืออยู่
ขายควายครับ
ก็นี่แหละต้องรอฉาขายควายนี่แหละ
ก็นี่แหละเอาวันนี้เลยเอาไปขายให้ใครดีท่าน ให้บ่าวนายเพราะเขาฉาก เนาะ
อืม
ให้บ่าวนายดีกว่าเนาะ
อืม
แก ได้
อืม
ลืมไป กลับไปคุยกับเราเรื่องบางเฮงเด้ออ่ะครับพี่น้องสมัยกันนะครับ ครับผมมากินด้วยกันครับผม บทนัดครับผมต้องใส่สองมือเพราะว่าแสบแห้งดีผักบุ้งไฟแดงเอา